สำหรับในสเต็ปที่ 2 นี้นะครับ จะเป็นการติดตั้งโปรแกรม SK Tool นะครับ ซึ่งโปรแกรม SK Tool เนี่ยจะใช้สำหรับเปิดโปรแกรมหน้าจอนะครับ แล้วก็อัปโหลดดาวน์โหลดโปรแกรมหน้าจอไปที่ตัวอุปกรณ์หน้าจอนะครับ ก็คือจอตัวนี้นะครับ จอที่ใช้จะเป็นยี่ห้อ SAMKOON นะครับ ยี่ห้อ SAMKOON เป็นรุ่น SK Model นะครับ SK รุ่นไหนก็ได้นะครับ แต่ที่ผมจะใช้แนะนำใช้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น SK 043 FE หรือไม่ก็ SK 043 HE นะครับ ตัวนี้จะราคาค่อนข้างไม่หนักมากนะครับ ราคาพอรับได้นะครับ ก็ตัวละประมาณ 2,000 2,500 2,600 นะครับทีนี้นะครับวิธีการติดตั้งนะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ใน Flash Drive นะครับ ที่ผมส่งให้นะครับ พอเข้ามาใน Flash Drive นะครับ เปิดเข้ามาก็จะมีโฟลเดอร์ตัวนี้ที่เขียนว่าข้อ 3 ติดตั้งจอ SK Tool ตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะไปเจอโฟลเดอร์ SK Tool เวอร์ชัน7 นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกนะครับ ก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ SK Tool เวอร์ชัน7 Setup ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวไฟล์ที่ใช้สำหรับในการติดตั้งก็ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งในการบูตโปรแกรมขึ้นมา รอสักครู่นะครับ พอโปรแกรมก็จะบูตขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากด next นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ จะเป็น I accept the agreement ตรงนี้ให้ติ๊ก accept ก็คือยอมรับในการติดตั้งนะครับ แล้วก็กด next ตรงนี้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่โปรแกรมที่เราติดตั้งมันจะไปอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กด next กด next อีกครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเราติ๊กก็คือไอคอนมันจะไปโชว์ที่เดสก์ท็อปถ้าเราไม่ติ๊กแบบนี้เราจะไม่เห็นไอคอนให้ติ๊กนะครับ ปกติมันจะติ๊กให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็กด next แล้วก็กด install เลยนะครับ ตอนนี้โปรแกรมกำลังทำการติดตั้งนะครับ ในระหว่างที่โปรแกรมกำลังทำการติดตั้งนั้น เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวจอนะครับ ตัวนี้คือจอที่ผมจะเอามาสอนวิธีการอัปโหลดดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ตัวนี้มันจะมีตัวจอ แล้วก็มีจุดที่ใช้ในการจ่ายไฟเลี้ยง ตัวนี้จะใช้ไฟ 24 โวลต์นะครับ ก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ต่อให้ถูกนะครับ ห้ามต่อผิดนะครับ ถ้าต่อผิดอุปกรณ์พังอันนี้ไม่รับผิดชอบด้วยนะครับ ต้องต่อให้ถูกนะครับ ต้องระวังด้วย แล้วก็พอร์ตตรงนี้จะเป็นใช้สำหรับเชื่อมต่อระหว่าง PLC กับจอนะครับ ก็จะต้องมีสายลิงก์นะครับ แล้วก็พอร์ตตรงนี้ มันจะมีพอร์ต USB พอร์ต USB แบบนี้ มันจะมี 2 พอร์ต ก็พอร์ตนี้ก็เอาไว้สำหรับโหลดโปรแกรมจากคอมพิวเตอร์ขึ้นไปที่จอตัวนี้นะครับ สายลิงก์ที่ใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหัวเหมือนปรินเตอร์ครับ เป็นหัวออกเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเสียบกับจอ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเสียบกับคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวขั้นตอนการดาวน์โหลดจะอยู่ในสเต็ปถัดไปนะครับสำหรับสเต็ปนี้จะเป็นการติดตั้งโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวไปดูโปรแกรมน่าจะใกล้จะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็รออีกน่าจะอีกประมาณ 1-2 นาทีก็น่าจะเสร็จครับขนาดไฟล์ในการติดตั้งครับก็ประมาณ 400 เมกนะครับ ก็ถือว่ากลางๆครับไม่ใหญ่มาก คอมพิวเตอร์ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น Windows 10 นะครับ Windows 7 ก็ใช้ได้นะครับ Windows 10 ก็ใช้ได้ Windows 11 ก็ใช้ได้ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือ เขาบอกว่าเขาได้ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด finish นะครับ ทีนี้ไอคอนของโปรแกรมนะมันจะไปอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปให้ไปดูที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ตัวนี้นะครับ SK Tool เวอร์ชัน7 ตัวนี้เดี๋ยวผมจะดับเบิลคลิกให้ดูนะครับว่าโปรแกรมเป็นแบบไหน หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาโปรแกรม ที่ยังไม่มีโปรแกรมนะครับ เรียกว่าหน้าตาของแพลตฟอร์มแล้วกัน SK Tool นะครับ ที่เราจะเอาโปรแกรมล้างรถนะครับ มาเปิดในนี้นะครับสำหรับการติดตั้งโปรแกรม SK Tool ก็ได้เสร็จสิ้นลงนะครับ ก็ถือว่าจบเพียงเท่านี้นะครับ ในสเต็ปถัดไปก็จะบอกวิธีการอัปโหลดดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ